และยังมีบรรยากาศที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันต่อค่ะ ที่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยา ร่วมกับเมืองคอบแขวงไชยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จัดงานเทศกาลตักบาตรสองแผ่นดินประจำปี 2567 ท่ามกลางสายหมอกและสภาพอากาศที่หนาวเย็น ที่เขตรอยต่อชายแดนไทยลาวบ้านฮวกหมู่ที่ 12 ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในการเปิดงานเทศกาลตักบาตรสองแผ่นดินประจำปี 2567 ซึ่งอำเภอภูซาง ร่วมกับเมืองคอบแขวงไชยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จัดขึ้นโดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา เจ้าเมืองเมืองคอบ แขวงไชยบุรี สปป.ลาว หัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนชาวพะเยาเมืองคอบ และนักท่องเที่ยวร่วมทำบุญตักบาตรท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น
สำหรับเมืองคอบแขวงไชยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และอำเภอภูซางจังหวัดพะเยา มีการร่วมกันจัดกิจกรรมเทศกาลตักบาตรสองแผ่นดิน ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2548 ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อแลกเปลี่ยนเชิงวัฒนธรรมและเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างราชอาณาจักรไทย และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สร้างรายได้จากการค้า การท่องเที่ยว และการให้บริการด้านต่างๆ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีกับการทำบุญตักบาตรให้คงอยู่คู่พุทธศาสนาและสังคมไทย